สวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้มามื้อนี้ นี่ครับอยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ได้อ่อมซี้นนะครับพี่น้องอ่อมซี้นใส่ผักอิเลิศนะครับพี่น้องมาบ่กันหลายพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ เปลี่ยนแนวมื้อนี้เปลี่ยนแนวพี่น้องมาในลายตั้ง มาครับ หอมๆเลยข้าวเหนียวเฮาก็ได้ อ่อมซี้นน้ำเอาเจาะพี่น้องเอ้ยใส่ผักอิเลิศหอมๆครับใส่ผักอิเลิศใส่ ผักโหระพา ขมอำลำ ใส่บีนำพี่น้อง สุดยอดสุดยอดแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อทุกผู้ทุกคนครับ <coughs> มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับพี่น้อง อ่อมซี้นอ่อมซี้น อ่อมซี้นขมๆใส่ผักอิเลิศ มีน้ำพอดีมาซดน้ำจักหน่อยพี่น้อง สุดยอด ด้วยกัน เดี๋ยวใส่ผักอิเลิศ ถ้ามี ใส่เพียวๆเลย พี่น้อง คำสุดท้ายคลิปนี้ครับพี่น้อง อ่ะ จัดคำนี้แล้วก็จะลาพี่ลาน้องไปกับคลิปนี้ครับไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ไปแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นำแหน่จักหน่อยก็ยังดี สุดยอดอีหลีครับพี่น้องแซ่บ สำหรับคลิปนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ไปแล้วนะครับพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วครับ